สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกกาจะมาเล่นน้ำกันนะคะ สนใจไหมคะ
สนใจ
ไปเลยค่ะ ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปล้างตัวก่อนนะคะ ไปกันเลย โอเค แต่ผมโดนแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร ทำไมต้องอาบน้ำก่อนอ่ะ
ก็เราจะได้ล้างตัวก่อน
ให้ตัวสะอาดก่อนลงสระใช่ไหม
ใช่ ขอไปก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอ การสอนวิธีลงสระหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ลงอย่างนี้ แล้วก็จับตรงนี้บิดตัวค่ะ แล้วก็ลงไปเลยแล้วก็กระโดดกระโดด
อันนี้เป็นสระเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ผู้ใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เด็กห้ามลงไปถ้าว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วเธอมีอันนี้ เป่านี่ก่อนนะปะ
ไม่น้ำก็คือทำอะไรให้จมน้ำเกาะไว้ตรงนี้ แล้วก็เตะขาค่ะ
อมมะนาวก่อนนะ
ก็คืออย่างนี้ค่ะ แล้วเราขอไปตรงนั้นก่อนได้ไหม จะไปเอาไอ้นั่นอะ
นี่เอานี่ของเธอ
เย่โยน
นี่ท่าว่ายน้ำท่าอะไรเนี่ย
ของยัง
ตาล
ที่กระเป๋าเราเอาออกมาแล้ว
เก่งมาก วันนี้พัฒนาการก็คือ กล้าดำน้ำลึก แล้วก็ กล้าดำและว่ายน้ำมานี่ก่อน เร็ว
ไม่
มานี่ก่อน
ไม่ ฉันจะไปเอาบอล
สอนเพื่อนก่อน ดำมาเก็บเลย เยี่ยม ไหนวันนี้กล้าดำน้ำลึกขนาดไหน
แป๊บนะ เย้
วันนี้กล้าดำน้ำได้นานขึ้น วิธีการฝึกดำน้ำลูกตาล
แป๊บนึงนะ
ดำน้ำเก็บลูกบอล อ่ะโยนมา
จะไปไกลๆให้หน่อย
โยนมาตรงนี้ก่อน เอาดำมา
เดี๋ยว นานไหม
นาน
ทำได้แล้ว ทำได้ถึง20แล้ว
เอานี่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  นี่ตาลอันนี้ อ๋ออ๋อนั่นไปแล้ว ลูกตาลไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้เดี๋ยวพี่เก็บเองเดี๋ยวเพื่อนน้องลินไปเก็บเอง
วิธีฝึกดำน้ำเก็บลูกบอลอ่ะนี่นะ
จับมือเดียวว่ายแล้วก็ว่ายไปด้วย จับแค่มือเดียวแล้วว่าย จับมือเดียวแล้วก็ว่าย
อีกลูกหนึ่งอ่ะอีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง อ้าว
ลูกเมื่อกี้พ่อรู้ไหมว่าตันพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไร
Bath time
อะ
Bath time
<laughs> Bath time เวลาอาบน้ำเหรอ
ใช่
ไป
เดี๋ยวถ้าไฟดวงนี้ติดปุ๊บก็ต้องกลับไปนะโอเคไหม ไฟดวงนี้ติดแล้วกลับนะ
ปะ
แม่กันพูดอะไร Swimming time, bath time.
<laughs> พอแล้ว Go back time. ปะ ปะ
เราได้จับพื้นด้วยนะ
จริงเหรอ ไหนจับพื้น จับพื้นนานๆ ดิ
ไม่เอาอ่ะ
โอเค ปะ บาย ตัน ไปกัน
อะไร
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ โอเค